โอเค สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆคนครับ วันนี้พบกับผมอีกครั้งนะครับในรายการ English Inspiration นะครับ ซึ่งเป็นการ บอกเล่าเรื่องราวการเรียนรู้ภาษาอังกฤษด้วยความสนุกสนานและก็มีความสุขนะครับ วันนี้ผมยินดีจะมาเล่าเรื่องราวให้ฟังนะครับ เกี่ยวกับการเรียนรู้ภาษาอังกฤษในอีกแง่หนึ่งนะครับ ในเรื่องของการ หาคำใหม่ๆรอบตัวเองนะครับ วันนี้ผมอยากจะแนะนำอย่างนี้แล้วกันเนาะ โอเค จริงๆคำศัพท์นะครับ ถ้าหลายคนคงจะไม่ค่อยอยากท่องไม่ค่อยอยากจะเจอกันเท่าไหร่นะครับ หลายคนที่เรียนรู้ภาษาอังกฤษรู้สึกว่าคำศัพท์เป็นสิ่งที่ค่อนข้างน่าเบื่อนะครับต้องมานั่งจำนั่งท่องนะครับ ในคลิปก่อนๆนั้นผมได้เล่าไปแล้วว่าการจำคำศัพท์ของผมนั้นเป็นลักษณะของการจำการจดแล้วก็การมองนะครับเป็นหลักนะครับ แล้วก็พยายามใช้บ่อยๆนะครับ ซึ่งผมว่ามันเป็นหลักสากลทั่วไปนะ แต่ว่าสิ่งที่สำคัญอย่างหนึ่งก็คือการที่เราจะเรียนรู้คำใหม่ๆ นั้นเกิดขึ้นได้อย่างไร วันนี้ผมจะมาบอกเล่าเรื่องราวกันนะครับ ก็ ส่วนใหญ่ผมจะมีคำศัพท์หลายคำที่อยากจะแนะนำนะครับ วันนี้ผมแนะนำมาสัก3-4คำแล้วกัน เรื่องของภาษาอังกฤษนะครับ ว่ามีอะไรอ่อนหรือสายเข้าสักครู่นะครับ ไม่เป็นไรละโอเคสายดับไปละวันนี้ขอเสนอคำว่า พรีเมียม พรีเมียมนะครับ เป็นคำที่ หลายคนจะคุ้นเคยในความหมายในเชิงสินค้าที่เป็นพรีเมียมที่เป็นแบรนด์ใหญ่ๆหรือมีคุณค่าสูง หรือว่าให้อันดับให้มันอยู่ในระดับบนๆนะครับพรีเมียมแบรนด์พรีเมียมสินพรีเมียม product อะไรเป็นต้นนะครับ แต่พรีเมียมเนี่ยในความหมายนี้ครับหมายถึงเบี้ยประกันชีวิตหรือเบี้ยประกันภัยนะครับที่เราจ่ายกันไปนะเรียกว่าพรีเมียมนะฮะ แล้วก็คำหนึ่งคำว่า cold calling นะฮะ cold calling ก็คือการโทรมาขายประกันขายสินเชื่อนะครับทางโทรศัพท์นะครับ หลายคนก็จะคุ้นเคยคำว่า telesale หรือ telemarketing นะฮะก็คือการตลาดแบบ telesale นะครับ แต่ว่าการโทรเข้ามานี้มีคำศัพท์ที่เรียกว่า cold calling นะฮะ cold calling การโทรศัพท์มาขายประกันมาขายชีวิตอะไรแล้วแต่นะครับ อีกคำหนึ่งครับ bet the farm bet the farm ก็คือ to spend almost all the money you have on something that you think might bring you success นะฮะก็คือการ ทุ่มเทหมดหน้าตักหรือว่าเดิมพันทั้งชีวิตนะครับ หลายคนนะครับที่อาจจะทำธุรกิจหรือกำลังอยู่ในภาวะที่กำลังต้องตัดสินใจลงทุนอะไรบางอย่างนะครับ บางทีต้องใช้คำว่า I have to bet the farm on my business. I have to bet the farm on her because I love her so much นะฮะอย่างเช่นในความรักในเป็นต้นนะครับ เราจะต้องเดิมพันทั้งชีวิตกับผู้หญิงคนนี้เลยทีเดียวนะครับ ซึ่งคำนี้ก็จะใช้คู่คำว่า on นะครับ on กับอะไรก็ได้นะครับ bet the farm on loving, bet the farm on your business, bet the farm on my future, bet the farm on his career เป็นต้นนะครับ bet the farm นะครับคำนี้แปลว่าเดิมพันทั้งชีวิตนะครับ อีกคำหนึ่งผมขอใช้คำว่า haircut นะ haircut นะครับ หลายคนคงเข้าใจและแปลว่าตัดผมนะฮะ จริงๆ haircut ก็ตัดผมได้นะครับ จริงๆ ความหมายปกติของมันเลยนะฮะ แต่ความหมายอีกมุมหนึ่งของมันนะครับ หมายถึงว่าในภาษาบัตรเครดิตหมายถึงการลดหนี้ NPL ให้กับลูกหนี้ที่มีหนี้สินจำนวนมากจากบัตรเครดิตจนจ่ายไม่ไหวนะครับ เจ้าหนี้ก็จะยอมเจรจาลดหนี้เพื่อว่าเคลียร์บัญชีก่อนที่จะต้องล้างหนี้เนี่ยเต็มวงเงินจากการกำกับของธนาคารแห่งประเทศไทยนะฮะ ความหมายงงไหมครับ ง่ายๆก็คือว่าสมมติใครมีหนี้แล้วเป็น NPL ติดหนี้อยู่ติด blacklist อยู่นะครับ ก่อนที่หนี้เหล่านั้นจะถูกฟ้องศาลหรือถูกกระบวนการทางกฎหมายต่อไปเนี่ย เจ้าหนี้และลูกหนี้จะมาคุยกันเพื่อทำการ haircut หรือตัดนะครับเรียกว่าตัดหนี้สินหรือว่าลดปริมาณหนี้ลดลงเพื่อเจรจากันเพื่อต่อรองกันเพื่อให้จ่ายมาเป็นเงินก่อนที่กระบวนการจะเข้าสู่ ระบบ NPL หรือหนี้เสียนั่นเองนะครับ ก็สำหรับคนที่มีหนี้นะครับ ก็ลองหาความรู้ดูนะครับ ก็จะมีคำนี้บอกอยู่เขาเรียกว่าการ haircut นะครับ หลายคนที่อยู่ในวงการก็จะเข้าใจ ผมไม่อยู่วงการ ไม่ได้อยู่วงการหนี้สินนะครับ แต่ว่าก็พยายามศึกษาหลายประเด็นหลายๆมุมมองก็ได้คำศัพท์ใหม่ๆเกิดขึ้นมานะครับ ซึ่งก็ไม่รู้มาก่อนว่าโอ้ haircut นี่แปลว่าแบบนี้ด้วยนะครับ มีความหมายอีกแบบหนึ่งด้วยนะครับ เห็นไหม เราจะคุ้นเคยครับอีกคำหนึ่งครับ เราจะได้ยินบ่อยก็คือคำว่า public hearing นะฮะ public hearing ก็คือการประชาพิจารณ์นะครับ ประชาพิจารณ์คือการทำวิจารณ์ทำการสำรวจความเห็นของประชาชนนะครับ ว่ามวลชนหรือมหาประชาชนนั้นคิดยังไงนะครับ ไม่ใช่มวลมหาประชาชนที่กปปสนะครับ คนละเรื่องนะครับ อย่ากรุณาอย่าเอามาโยงกันนะครับ ผมขอร้องนะครับ โอเค โอเค นะครับนี่ก็คือคำว่า public hearing นั่นเองนะครับ ซึ่งหลายๆคำเหล่านี้ที่ผมได้นำมาคุยให้ฟังนะครับ ผมก็จะบอกว่ามันมาจากการที่ผมได้ศึกษาจากการอ่านจากการดูหลายๆอย่างนะครับ แล้วผมเชื่อว่าหลายคนก็คงจะเคยได้ยิน หรือเคยเห็นนะครับ แล้วก็อาจจะงงๆว่าคำนี้แปลว่าอะไรยังไงนะครับ ดังนั้นเนี่ยวันนี้ผมเสนอเทคนิคในการเรียนรู้ภาษาอังกฤษอีกข้อหนึ่งนะครับ ก็คือการ สังเกตจดนะครับ แล้วก็หาความหมายนะครับ ซึ่งจากเรื่องนี้จะทำให้เราเกิดความเข้าใจมากขึ้น แล้วก็คำศัพท์เราก็จะขยายฐานความรู้ได้มากขึ้น องค์ความรู้ก็จะเข้าใจมากขึ้นนะครับทำให้เราอ่านเรื่องราวในข่าวหรือฟังภาษาอังกฤษได้เก็ตขึ้นเข้าใจมากขึ้นนะครับ วันนี้ก็อยากจะเสนอประมาณนี้ก่อนนะครับ แล้ววันหลังมีโอกาสเนี่ยจะมีโอกาสได้คุยกันในรอบหน้านะครับ ผมก็ขอบคุณที่ติดตามนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในโอกาสหน้านะครับ Thank you and welcome to see you again next time. English Inspiration.